สวัสดีค่ะ อรวราที่ปรึกษาการขาย Ford New Era สมุทรปราการ วันนี้ออนจะพามาดู Ford XLT รุ่นนี้นะคะ ดุดันสมรรถนะเต็มกำลัง เรามาดูกันนะคะว่า Ford ตัวนี้จะมี เริ่มจากเครื่องยนต์ Duratorq 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตร มาด้วยกระจังหน้าโครเมียมตัดดำเงา ไฟหน้าเปิดปิดโดยอัตโนมัติ พร้อมด้วยขอบอัลลอย 17 ในส่วนของความปลอดภัยของ XLT รุ่นนี้มีเพิ่มเข้ามาด้วยกัน 3 ระบบคือ 1. ระบบช่วยจอดบนทางลาดชัน ขณะที่เราถอยเท้าออกจากเบรกเพื่อที่จะเร่งคันเร่ง ระบบจะช่วยถ่วงเบรกไว้ 3 นาที เพื่อที่จะมีเวลาเหยียบคันเร่ง เพื่อที่จะไม่ให้รถไหลลง 2. ระบบควบคุมความเร็วหรือ Cruise Control ระบบนี้จะสามารถช่วยในระยะขับรถระยะทางไกล และสามารถตั้ง ระยะความเร็วได้ตามที่ต้องการ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford Ranger XLT รุ่นนี้ ดุดันสมรรถนะเต็มกำลังอย่างที่ออนได้ present ไปหรือเปล่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Ford XLT รุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ